ม.เกษตรนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ภาควิชาเครื่องกลแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ได้กลับมา เหมือนกลับมาที่บ้านเก่าอีกครั้งนะครับแล้วก็จากที่เราไปนั่งตรงนั้นใช่ไหมครับวันนี้มายืนตรงนี้ก็รู้สึกเกรงนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้จะทำให้เต็มที่นะครับ นะครับบางคนสงสัยนะครับว่า ทำไมจากวิศวกรถึงเปลี่ยนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับอันนี้คือผมจะเท้าความสั้นๆแล้วกันนะครับจริงๆแล้วผมทำงานด้านวิศวกรอยู่ประมาณ2ปี แล้วก็ระหว่างที่ทำงานด้านวิศวกรเนี่ย ผมได้มีโอกาสได้ทำเพลง ผมก็เลยค้นหาช่องทางในการที่จะโปรโมทเพลงของเราเนี่ย ทำยังไงได้บ้างก็เลยเริ่มที่จะศึกษาเรื่อง แพลตฟอร์มต่างๆ TikTok Instagram IG Facebook นี่แหละครับ เริ่มจากศูนย์นะครับไม่มีความรู้ใดๆเลยไม่มีความรู้ใดเริ่มจากศูนย์ ก็ลองผิดลองถูก ใช้ระยะเวลาประมาณ8ปีครับที่เริ่มเล่นนะครับ8ปีแล้วก็ ทดลองทำเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็กลั่นกรองมา สุดท้ายก็คือ มีทริค ง่ายๆที่สามารถทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำคอนเทนต์หรือในการเป็นครีเอเตอร์ได้นะครับ อาจจะใช้กับตัวเองหรือว่าใช้กับ องค์กรก็ได้นะครับอันนี้เป็นทริคแบบ สั้นๆและง่ายๆเนาะผมจะไป